หายไป 16 ปีไม่เจอหน้า เหลือเฟือ เปิดชีวิตล่าสุดน้องหยกมกจ๊ก อดีตตลกเด็ก พลิกเป็นแม่ค้าหาเลี้ยงชีพ พูดได้ว่าภายหลังที่หายหน้าหายตาไปจากวงการตลกมานานนับ 16 ปี อย่างน้องหยกมกจ๊ก อดีตตลกเด็กมีชื่อเมื่อหลายสิบปีก่อน ก็ได้มานั่งเปิดใจพูดคุย พร้อมเปิดชีวิตสุดรันทดในตอนที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันนี้เธอนั้นในขณะนี้อายุ 27 ปีแล้ว แต่ว่าชีวิตก่อนหน้านี้สุดแสนลำบาก จะต้องย้ายบ้านถึง 10 ครั้ง แถมยังหลงผิด โดยเธอได้เปิดใจว่าหลงระเริง หนูทำงาน 2 เดือนเก็บตังค์ได้เกือบล้าน ก็ร้องเพลง มีคนมาเอ็นดู มีแฟนด้วย หนูมีความรู้สึกว่าเวลาเราโชคดีในช่วงเวลานั้น ก็มีคนมาเอ็นดูเรามาคล้องทุกวันทุกวัน วันละ 3-4 หมื่น คือมีเพื่อน อันนี้หนูทำงานตอนกลางคืนไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนต้องเป็น ก็มีเลี้ยงเพื่อนอะไรด้วยหลายๆอย่าง ไม่เคยคิดถึงอนาคตตนเอง ซึ่งในตอนนั้นมีค่ายเพลงมาติดต่อ แล้วไปออกอัลบั้มกับเขา แต่ว่าเนื่องจากว่าหนูไม่ได้คิดถึงอนาคตตัวเอง ก็มีความรู้สึกว่าในตอนนี้อยู่ตัวแล้วนี่ ตังเราก็มี ไม่ต้องไปดิ้นรนก็ได้มั้ง เนื่องจากหนูรู้สึกว่าวงการบันเทิงมันไม่ใช่ของเราแล้ว หนูคิดอย่างนี้ ไม่เคยมีความคิดว่าเวลาไม่สบายต้องมีตัง ในตอนที่มีตังไม่เคยกลับบ้านด้วย โดยเธอเปิดเผยจุดเริ่มต้นที่ชีวิตเริ่มหลงผิด เพราะว่าหนูไม่ได้ติด นานๆทีพบเพื่อน เฮฮาปาร์ตี้ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งก็เที่ยวหลายครั้งแบบเดียวกัน เหมือนเราได้วันละ 5,000 แต่พอเพียงเราอัพ เราขาดงานไป 3-4 วัน มันขาดรายได้ไปมากเลยนะ แล้วเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ตรงนี้ตลอดเหรอ มาคิดได้ตอนนั้นพ่อพูดว่ามีตังไหม ยืมหน่อย มาจ่ายค่างวดรถยนต์ เพียงแค่10,000เดียวหนูบอกไม่มี แต่ว่ากับเพื่อนยืมหน่อยนู่นนี่นั่น และก็เมื่อถูกถามว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราคิดได้ เธอตอบว่าหนูรู้สึกผิดมาตลอดชีวิต เอาจริงเอาจัง สุดท้ายแล้วในชีวิตคนเรา ถ้าหากวันหนึ่งเราพบอะไรก็ตาม สมมุติถ้าหากวันหนึ่งเรามีแฟน เราเลิกกับแฟน เราไม่สบายใจ ท้ายที่สุดเรากลับไปพักจิตใจที่บ้าน พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เขาก็ยังอยู่ที่ตรงนี้ มันทำให้หนูคิดได้ในหลายสิ่งหลายอย่างว่า สิ่งสำคัญที่สุดเป็นครอบครัว ต่อจากนั้นหนูเลิกทุกสิ่งขาดหมดเลย รวมทั้งในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดชีวิตล่าสุดของเธอ ที่ผันตัวมาทำหลายอย่าง ทั้งยังเป็นแม่ค้าอาหารทะเล และก็ร้องเพลง โดยเธอเล่าว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จของคนทั่วไปนะ ว่าพอมีอะไรแล้วจะต้องไปติด เพราะอะไรต้องเป็นแบบนี้ อย่างชีวิตน้องหยก ถ้าหากฟังแล้วไม่ใช่แค่เราได้ยินแค่น้องหยกคนเดียว เราได้ยินมามาก แต่ว่าเรารู้สึกว่า มึงด้วยอีกคนเหรอที่เป็นอย่างนี้ ถ้าหากฟังแล้วคิดนะ น้องหยกโตไม่ทันที่บางทีอาจจะสอนว่างานวงการบันเทิง ศิลปิน ดารา นักแสดง มันไม่มีอาชีพนี้หรอกจริงๆ มันเป็นงานอดิเรก พอเราได้เราจะต้องเก็บ